สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวมีตังกับมาโลของฝากคือกัน นางทา เด็กหน่อยเป็นหยังล่ะทั้งพุ่น เด็กหน่อยอยากมารุ่นของฝากเด้อให้พ่ออูดพามาเด้อ เพิ่นซื้อจังไดนี่
ปริชยา ใช่ป่ะ ปริชยา
เปิดเบิ้ง ขอบพระคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญกับขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ ขอบคุณที่ยังหักและก็เอ็นดูน้องได้มีของมาฝากมาตอน ขอบคุณหลายๆ เปิดเบิ่งเป็นนี่หยัง เป็นหยัง ฮะ เป็นจังได ยกเบิ่งมีหยัง
โอ้แข็งแข็ง
โอ้โหโอ้เป็นของป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบ เพิ่นสั่งให้ ขนมเขาอีหยังก็บ้านเฮาเอิ้นขนมใบหูช้างเพิ่นซื้อจังไดเอ้อผู้ใดมา
เหยียบว่าวข้อโป้
โอ้เขาเกียบเว้า อันนี้ก็มาลุ้นคือกัน
นี่นะกองไง
ขอบพระคุณนะคะป้าเจี๊ยบมาถึงแล้ว
ต้องไปกองนี้เด้อ
โอ้กองไง มีหยังเนาะกองไงถามเบิ่ง ให้อุ้มกินน้ำแน่เด้อพี่ป้ายมีของอุ้มบ่ถามพี่ป้ายเบิ่ง
อ่านบอกมันตรงสีอ่านบอกมันถืออะไร ถือน้ำ
ซื้อเพิ่นนั่นแหม
นั่นแหละ
ซื้อเพิ่นถึกน้ำเพิ่นมาแตาไส นี่นะคะ มาแตาไสซื้อเพิ่น
เอกชัย119บางกอก
มาแตากรุงเทพมาแตาเอกชัย
มันบางกอก
ถามใหญ่เลยนะคะสาวอุ้ม ลุ้นด้วยกันค่ะห่อย้ายใหญ่พี่น้อง เป็นนี่อย่างนอ อย่าไปเตะมีตัง มี <laughs> ตังยานแล้วเอาตีนไปค้ำเขาเนาะ นั่งไผนั่งมัน มีตังไปแล้วบ่ทาของฝากติเจ้า มาถ่ายอยู่ไกล
กินไม่กิน
เอาเปิดเบิ้ง
ไม่น้ำมัน
มีน้ำ เอา บ่ท่านเปิดหอดจะได้สิหู
ไม่กินเอาแกะทางพี่
ใส่โอ้
แกะได้พี่
เอา
พี่จะอยู่ทางผมหรือว่าเขาแกะทางผม
เป็นนี่อย่างนอพี่น้องเลย มีกินน้ำเพิ่นว่า เดี๋ยวให้พี่ป้ายเปิดก่อน ถามอยู่นั่นล่ะ เป็นนี่หยังรุ่นน้ำพี่ป้าย สิมีของอุ่มบ่น้อ
อิหยังวะ
เปิดดีๆเปิดดีๆเปิดให้มันโล่งๆก่อน
นี่มันนี่
จังสิเห็น ขอบพระคุณนะคะสำหรับของฝาก อันนี้เพิ่นมาจาก เอกชัยเนาะค่ะ บางบอนน้อยน้อยอย่ากู้สัตว์ เปิดออกดีๆเปิดออกดีๆ เปิดให้โล่งๆก่อน
อืม อือ
<laughs> บักขนุน
เจออย่างนี้ นี่ แบบ ใช่บางบอนบ่แม่นบางกอกกรุงเทพมหานคร
เสียกอันนั้นเด้อลาละมีดน้อง
กรุงเทพมหานคร ถามว่ามึง
เอาออกมา
นิ่มมา
เออเอาออก มันเป็นนี่หยัง แน่อย่ากูสาดอย่ากูสาด
เอาบอกยังไงผลพูด
เอิ้นพระอุ่นมาซอยว่าเป็นนี่หยังจังสิได้เอิ้นกัน
เอาบอก
โอ้โห <laughs> บักหมี่หน่วยใหญ่ <laughs> เอา นี่ เป็นขนุนนะคะ ของฝากสาวอุ่ม ลูกบักใหญ่เลยค่ะ ดึงออกดึงออกก่อนเอาลังออกก่อน
วางมันนี่
เออ
เออปะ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 กินมาได้ปะ
เอาลังออกเอาลังออกเอาลังออกก่อนเอาลังออกก่อน
ปะปะ
เก็บขยะก่อนเอาลังออกก่อน ไปใส่นั่น บ่กินบักหมี่ติ เอามีดมาปาดเถอะนี่ เอามีดมาให้แน่ปาดบักหมี่
ไงครับ
หน่วยบักอย่างไงเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับของฝากมาให้กับสาวอุ้มนี่สาวอุ้ม ได้กินบักหมี่หน่วยบักไงขนุนนะคะ ลูกอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวให้พ่อปาดให้
นิ่มมา
สุกแล้วโอ้อยาก
แต่ลูกจะสิตกใส่หัว ไม่แตก
<laughs> ว่าแตกแล้วเนาะลูกไง นี่นะคะคุณนายรอของฝากเหมือนกัน ไปหม่องใดเนาะเจ้าไปอาบน้ำมาแล้ววะนี่มันนกลูกอยู่นี่
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เออ อยากหอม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 
เออหน่วยนี่แหละ
เออ โอ้ยตาเสียบพี่น้องมือเด้อมือเด้อน้อยน้อย
เดี๋ยว
ไปเอามือน้องออกก่อนเออ
ฝากว่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็นๆ
แตงโม
<laughs> โอ้ยโอ้ยอยากถ้ารุ่นน้ำพออยาก
นี่ละทุกจาก่อนสวัสดีก่อน ใจสวยขอบคุณก่อนเสียง
เออ
แต่มันจะหลาย
แกะว่ะน้องป้ายแกะให้น้องแน่ เอานี่ห้องกระดาษห้องแกมา
กินเหีย
หอมหอม ขอบพระคุณนะคะสำหรับของฝากเดี๋ยวก็จะไปให้แม่กินน้ำผุนแม่ก็อยากคือกันแอกแอกแอกอยู่ผุน
เหียมันอุ้ม คุณลูกกันไงแข็ง
เนื้อเยอะมากเลยนะคะขนุน
เอาอยู่บ่ เอาไม่ได้ เอา โอ้ยกินนั่น
โชคดีค่ะบ่เน่า สุกพอดีกิน
ทำไง
คำใหญ่ๆ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บหวานหวาน แซ่บหลายเด้อ คุณนายคุณนาย เจ้ากินเป็นอยู่ติ เข้ามุมใหม่ค่ะมุมนี้คุณนายจองแล้ว เข้ามุมใหม่ก่อน เจ้าปัดปัดปัดให้พี่ข้องจักเปียงแน่เดี๋ยวป้าเอาให้พี่ข้อง เอาจักเปียง
เต็มปากก็เลย
แบ่งไปให้พี่คองด้วยนะคะให้บ้านพี่คองด้วย
จ้า
<laughs> หน่วยใหญ่แห้ง
อีกคำหน่วยหนึ่งเลย
<laughs> ขอบพระคุณนะคะหอมห่วยๆเลยแล้วพี่ข้องได้กินนี่หวานจ่วยๆเลยล่ะ
เอากินเป็นดูดิ
มันกินไปอีก เอ๊ะโอ้ยภาษา
<laughs> คุณนายคือเป็นง่อยหวยจังไดคุณนาย
เมื่อย
เล่นน้ำมาเมื่อยติ
เวลาเมื่อย
เก็บไว้นะ กินทีหลังกินให้หมดเลย
มีดเด้อล่ะมีดเอาออกน้อง จัดการ จับให้น้องเนี่ยไปหยัง
เจ้าไห่
จับให้น้องจับให้น้อง
ใส่เข่งเหนียว เอากระดาษออกมา
เอาไปให้แม่อีกน้ำแน่นั่นกินบ่หมดดอก ยกทั้งกระดาษลงมันสิเจ็บจ้ะเนี่ย
เก็บให้
เก็บใส่ตะกร้าให้น้องหยิบกินเอาแบ่งไปให้แม่กินน้ำ แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อมื้อนี้
จับโทรศัพท์ไว้
ขนุนลูกอย่างใหญ่เลยนะคะ
บ่ถือไปให้แม่นำ
เอาที่ไหน
เอาให้หมดนั่นละ
เอาไปให้แม่ตัวนั้น
ไปถือทิ้งไปเลย ไป
ไปกินกับแม่
ไป
ไป ดูคุณนายเรานะคะ เรียบร้อยแห้งค่ะคุณนายมื้อนี้ กินด้วยกันกับแม่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ กินเลย กินท่านแม่บอ นี่นะคะแม่ฟ้าใส
แม่เร็ว
แม่เร็วกว่าลูก
อย่างนั้นเลย
ขอบคุณโครงการโคชานาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ